ไม่ได้สอนให้เป็นคนเก่ง แต่สอนให้อยู่แล้วได้ผลลัพธ์ สวัสดีค่ะ อ้อนเกวลินคอตแลนด์ค่ะ หลายคนถามพี่อ้อนเยอะมากค่ะ ว่าทำไมพี่อ้อนแบบ ขยันจังไม่เคยหยุดเลยทำงานตลอดอยากจะบอกว่ามีคำคำหนึ่งค่ะที่ใช้แล้วก็เชื่อคำนี้มาตลอดก็คือ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนทุกคนถึงเห็นหมดเลยว่าเอ้ยพี่อ้อนแบบทำงานมาตลอดทำไมแบบขยันจังเลย คือเชื่อเรื่องนี้ค่ะว่าวันนี้เรามาจากอะไรไม่สำคัญ แต่สำคัญที่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะเป็นใคร เราเลือกที่จะลงมือทำได้ในวันนี้ ขยันเป็นร้อยปี หากขยันผิดที่ก็ไม่มีวันรวย หากมันถูกที่ถูกเวลาแล้วมันใช่ เราก็เคยเห็นหลักฐานนั้น แล้วก็เคยเห็นคนที่ทำไม่ได้เป็นคนเก่ง แต่อยู่ใน time frame ที่มันใช่ สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมา งานที่เราเลือกแล้วมันใช่เนี่ยมันคืออะไร อย่างแรกเลยนะ คือคำว่า product ค่ะ พี่อ้อนเป็นคนเฟ้นหาของดีเสมอ ดีและต้องถูกสำคัญที่สุดผูกขาดไม่มีใครสามารถ copy ลอกเลียนแบบได้ แต่หมายถึงระดับโลกเขายอมรับ ได้รางวัลมีงานวิจัยมีการการันตีระดับโลก เราถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ไม่รู้โน้ตฮาวในการค้าขายทำยังไง ออฟไลน์หรือออนไลน์ดีในตอนนี้ต้องทำยังไง ณ วันนี้ใครเห็นด้วยกับอ้อนบ้าง ทุกอย่างออนไลน์หมด เราไม่ใช่แค่สอน เราไม่ใช่แค่ส่งต่อ เราเป็นมือหนึ่งในเรื่องของการสอนให้คุณทำออนไลน์ได้ ไม่ได้สอนให้เป็นคนเก่ง แต่สอนให้อยู่แล้วได้ผลลัพธ์ การอยู่กับผู้คน people ค่ะสำหรับพี่อ้อนคือมีคำว่า happiness เป็น center เสมอ ถ้าวันนี้เราได้ลูกค้าที่ดี ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี หันไปทางไหนมีแต่คนช่วยเหลือกัน แล้วก็มีความสุขคำว่าความสุขหรือ happiness ที่เป็น center จะผลักดันทำให้เราทำอะไรก็ได้ แล้วสามารถประสบความสำเร็จ นี่คืออย่างหนึ่งเลย product process people หายากมาก 3 อย่างนี้แบบครบค่ะ การจะหาครบได้ในงานที่ใช่ขยันให้ถูกที่ไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งหมดที่พูดวันนี้พี่อ้อนเจอแล้ว และขออนุญาตเป็นเครื่องมือนั้นส่งต่อให้กับทุกคนได้แบบที่พี่อ้อนได้